ลือสะพัด คีอานู รีฟส์แต่งงานในวัย 61 เจ้าสาวอ่อนกว่า 9 ปี ข่าวลือที่ระดับสากลถูกเผยแพร่โดยสื่อหลายแห่งในช่วงปลายเดือนกันยายน 2568 ระบุว่านักแสดงฮอลลีวูดคนนี้ได้จัดพิธีแต่งงานแบบเงียบๆกับแฟนสาวศิลปินอเล็กซานดรา แกรนท์ซึ่งอายุน้อยกว่าเขา 9 ปีในยุโรปเมื่อช่วงต้นฤดูร้อนที่ผ่านมาโดยมีรายงานจากเรดาร์ออนไลน์ที่กล่าวว่าพิธีครั้งนี้จัดอย่างเรียบง่ายภายใต้บรรยากาศอบอุ่นและเป็นส่วนตัวเนื่องจากทั้งสองคนให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวเป็นอย่างมาก แหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องระบุว่าคีอานูและอเล็กซานดราเคยพูดคุยเรื่องการแต่งงานมาหลายปีและการแต่งงานครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่รู้สึกเป็นธรรมชาติที่สุดรวมถึงยังกล่าวว่าอเล็กซานดราเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คีอานูรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้นในชีวิตคู่ อย่างไรก็ตามโฆษกของคีอานู รีฟออกมาปฏิเสธข่าวในวันที่ 23 กันยายน 2568 โดยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงพวกเขาไม่ได้แต่งงานกันแม้ข่าวลือจะแรงความสัมพันธ์ระหว่างคีอานูและอเล็กซานดรายังคงแน่นแฟ้นหลังจากที่ในวันเกิดของคีอานูเมื่อ 2 กันยายนที่ผ่านมาอเล็กซานดราได้โพสต์ข้อความซึ้งๆแสดงความรักและความขอบคุณในมิตรภาพที่มีร่วมกัน คีอานู รีฟเคยมีความรักที่เปิดเผยต่อสาธารณะกับเจนนิเฟอร์ ไซนักแสดงชาวอเมริกันที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปี 2001 ทำให้เขาครองตัวโสดยาวนานเกือบ2 ทศวรรษก่อนจะเปิดตัวคบหากับอเล็กซานดราในปี 2019 นับแต่นั้นทั้งสองแทบจะไม่ห่างกันและมักปรากฏตัวคู่กันตามงานต่างๆ